พี่โย่ง เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในวันหยุดพักผ่อน ไปกับการท่องเที่ยว ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งในกวนแก๊งของแกนั้น ก็จะมีกลุ่มพวกชอบแนวเดียวกัน ชอบเที่ยวตามป่าเขาธรรมชาติไม่ก็ท้องทะเล หรือตามแนวภูเขาถ้ำ โดยมากแล้ว พวกแกจะชอบกางเต็นท์นอนค้างแรมกัน ถ้าได้ขึ้นชื่อว่า ที่ไหนมีป่าเขา มีลำธารที่สวยงาม ต่อให้ไกลแค่ไหน เดินทางลำบากอย่างไร กลุ่มของพี่โย่ง ก็จะเดินฟันฝ่าเพื่อเข้าไปสัมผัสธรรมชาติ และความสวยงามของป่าแห่งนั้นนั่นเอง ในสุดสัปดาห์ปลายเดือนนี้ มีวันหยุดยาวหลายวัน พี่โย่ง แกแพลนไว้ ว่าจะไปเที่ยวป่าแถวแถวจังหวัดอุทัยธานี ในกลุ่มเพื่อนของแก ได้หาข้อมูลไว้ว่าที่ป่าเขาแห่งนั้น มีต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม ลักษณะเป็นป่าดงดิบชื้น แล้วยังมีน้ำตก และลำธารที่ใสสวยน่าชื่นชมเป็นยิ่งนัก แค่สัมผัสข้อมูลได้แค่นี้ ก็จินตนาการ ถึงกับธรรมชาติ ว่าคงสวยงาม ไม่แพ้ที่ใดที่แกไปสัมผัสมาแน่ ศุกร์นี้นะพวกเราเดินทางกันดึกเลยนะหรือไม่ก็เช้ามืด จะได้ไปสว่างที่ทางเข้าเลย เออพวกเองอย่าลืมตามพวกเราที่เหลือด้วยล่ะ พี่โย่ง แกโทรศัพท์กำชับเพื่อนในกวน ให้ตามกันมาให้ครบทั้งสิบคน เออเออเออ งั้นพวกเราเอารถไปสองคันก็พอนะพี่โย่ง เพื่อนรุ่นน้อง ก็เสนอความคิดมาทางปลายสายโทรศัพท์ นั่นเพราะรถของพี่โย่ง กับเพื่อนรุ่นพี่อีกคน เป็นรถกระบะยกสูง สำหรับใช้ขับลุยกับทางขึ้นเขาป่าได้ คันหนึ่งก็นั่งกันได้ประมาณห้าคน แถมยังมีพื้นที่ ใช้เก็บสัมภาระอีกมากมายเสียด้วย คนเดินป่า ที่ชอบท่องเที่ยวแนวนี้ ก็มักจะรู้กันว่า จะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง รวมทั้งสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ ในการค้างอ้างแรมในการเดินป่า สำหรับที่หมายของพี่โย่ง และพรรคพวกแกนั้น แกตั้งเป้าไว้ว่า ต้องไปเที่ยว ในเขตอุทยานส่วนลึก ที่จังหวัดอุทัยธานี ให้ได้ แต่ก็มีหลายคน บอกว่าที่แห่งนั้น อาจจะมีเรื่องของ อาถรรพ์ลี้ลับ ซึ่งมักจะแฝงไว้ด้วยความสวยงาม ซ่อนเร้นไปด้วยเรื่องที่น่ากลัวและลึกลับ ด้วยเพราะพี่โย่ง และพรรคพวกของแกนั้น ผ่านเจอมากับหลายป่าหลายที่ จึงไม่ใส่ใจกับเรื่องที่คนพูดกันไปทั่ว เกี่ยวกับเรื่องลึกลับ ที่ป่าจังหวัดอุทัยแห่งนี้นั่นเอง เท่าที่แกเช็คข้อมูลมานั้น จากจุดที่จอดรถ บริเวณทางเข้า ต้องเดินเข้าไปในแนวป่าอีกค่อนข้างลึก ถึงจะถึงในจุดที่หมายที่แกตั้งเป้าเอาไว้ พี่โยงและก๊วนเพื่อนๆก็เดินทางมาถึงทางเข้าป่า ที่อุทัยธานี ราวเจ็ดโมงเช้าของวันเสาร์ พวกเขารอเจ้าหน้าที่มาเข้างาน เพื่อจะได้ทำเรื่องขออนุญาตให้ถูกต้องตามระเบียบ จากตรงจุดบริการของตรงนั้น กลุ่มของพวกเขา ต้องเดินทางเข้าไปอีก สองถึงสาม กิโล จึงจะถึง จุดที่กำหนดไว้ว่าจะกางเต็นท์พักแรมกัน เฮ้ย พวกมึงเนี่ยอย่าฉี่กันเรี่ยราดนะเว้ยต้องขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขากันก่อน เดี๋ยวพวกมึงจะโดนดีกันเสียล่ะ พี่โยงร้องเตือนเพื่อนๆทุกคน <laughs> ไม่ทันละพี่ ผมยิงกระต่ายไปหลายตัวแล้วครับพี่ เพื่อนในกลุ่ม หัวเราะพลางพูดตอบกลับมาในทันที ระหว่างทางเดิน เข้าไปยังจุดที่พักค้างแรมนั้น สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ สลับกับเสียงนกเสียงการ้อง ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไร ความเงียบ และความวังเวง ก็เพิ่มมากขึ้น แต่ทว่า พี่โย่งกับกลุ่มเพื่อนๆนั้น ชินกับบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้ว นั่นเพราะผ่านมาหลายป่าหลายสถานที่ จึงเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา ราวบ่ายแก่ๆกลุ่มของพี่โย่ง รวมสิบคนนั้น ก็ถึงที่หมาย พวกเขาต่างช่วยกันจัดการกางเต็นท์ที่พัก ซึ่งตกลงกันว่า จะกางเต็นท์แค่ห้าเต็นท์เท่านั้น แบ่งกันนอนเต็นท์ละสองคน เพื่อนรุ่นน้องบางคน ก็จัดเตรียมอุปกรณ์หุงหาอาหาร เพื่อเตรียมทำอาหารมื้อเย็นกัน โอ้โหดีจังเลยพี่เราได้พักใกล้ลำธารโอ้ บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยพี่ผมว่านะจากตรงนี้ไม่ไกลคงถึงน้ำตกแน่เลย เพื่อนในกลุ่มดีใจ ที่ได้จุดพักค้างแรมที่ถูกใจและสวยงาม อากาศในช่วงกลางคืน ดูเงียบ และเย็นจนหนาว จนผิดสังเกต เพื่อนในกลุ่มร้องตะโกนแทรกความเงียบออกไป เหมือนจะทดลองเสียงว่ามีเสียงก้องไหม พักเดียว ก็มีเสียงตะโกนกลับมา นั่นทำให้ทุกคนในกลุ่มกลับรู้สึกแปลกใจ เฮ้ยพวกเอง ไม่ต้องตกใจอ่ะ คงเป็นกลุ่มอื่นที่เขามาพักเหมือนกับเราเนี่ยแหละ แต่ว่านะ เองหยุดตะโกนเลยเดี๋ยวมันจะไปรบกวนกลุ่มอื่นเขา พี่โย่งบอกทุกคนให้คลายสงสัย ทั้งหมดเข้านอนกันในแต่ละเต็นท์ แต่ก็ยังคงมีแสงไฟจากกองไฟ ที่ก่อเอาไว้ไล่ยุง และไล่แมลงต่างๆ ตัวพี่โย่งนั้น กลับมารู้สึกตัวกลางดึก เหมือนมีเสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาใกล้เต็นท์ แกแอบมองออกไปที่ข้างนอก ก็เห็นชายสามคน ค่อยๆเดินกันมา เดินมารอบ บริเวณเต็นท์ แล้วไปหยุดนั่ง บริเวณหน้ากองไฟ ใจหนึ่ง ก็คิดว่า อาจจะเป็นคนจากกลุ่มอื่นที่มาพัก แล้วเดินมาขโมยของ พักหนึ่ง เพื่อนที่นอนด้วยกันก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แกจึงบอกเรื่องราวที่เห็นและได้ยิน ให้เพื่อนฟัง ทั้งสองแอบเฝ้ามองคนกลุ่มนั้น ซึ่งพอจะจับใจความได้ว่า พวกเขา กำลังหิว และกำลังเหมือนจะกินอะไรบางอย่าง ในขณะที่เพื่อนสองคน ที่อยู่เต็นท์ถัดไป ก็ลุกมาแอบเฝ้ามองเหมือนกัน แต่ทว่า ทั้งคู่ กลับเห็นภาพของใบหน้ากลุ่มคนทั้งสามนั้น พวกมันมีใบหน้าที่ซีดเซียว ตากลมโต แลบลิ้นออกมายาว ปากเต็มไปด้วยคราบเลือด ซึ่งแน่นอน มันน่าจะเป็นผีขโมดหรือผีป่า ที่อาศัยอยู่ในระแวกนี้อย่างแน่นอน พี่โย่ง แกห้อยพระหลวงปู่ทวด แกรีบกำพระ แล้วสวดคาถา ขอบารมีของหลวงปู่ทวด ให้คุ้มครองทุกคน ให้แคล้วคลาด แล้วทั้งหมดก็คุมโปงหลับไป ฟ้าสว่าง กองไฟก็มอดดับไป ทั้งสิบคนออกมานั่งคุยกันนอกเต็นท์ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อคืนนี้ ผมว่านะพี่มันต้องเป็นพวกผีป่าผีขโมดแน่ๆเลยทำไมมันเป็นแบบนี้นะผมกลัวจังเลยพี่ เพื่อนรุ่นน้องในกลุ่มตั้งข้อสันนิษฐาน แต่นี่นะ มันมาเจอพวกเรา ก็เพราะอะไรพวกมึงรู้ไหม ก็เพราะพวกมึงตะโกนเสียงกันเมื่อคืนนี้ไง พี่โย่ง พูดอย่างใส่อารมณ์ ถึงสาเหตุ ที่ผีขโมดผีป่ากลุ่มนั้นมาที่เต็นท์ แล้วก็มองหน้าไปหาเพื่อนรุ่นน้อง ส่วนเพื่อนที่เหลืออีกหกคนนั้น ก็พูดตรงกันว่า พวกเขา เห็นมันทั้งสามตน เดินวนเวียนรอบเต็นท์ บ่นพึมพำว่าหิวโหย อยากกินตับกินไส้สดๆ ซึ่งทั้งหกคนก็คุมโปง ไม่กล้าที่จะส่งเสียงร้อง โดยกลัวว่าพวกมันจะได้ยินเสียง แต่นั่น คงเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ที่พี่โย่งนั้นห้อยคอมาด้วย คงปกปักรักษาคุ้มครอง ให้พวกเขาทั้งสิบคน รอดพ้นจากฝีมือ ผีป่าผีขโมด ทุกคนจึงรีบเก็บสัมภาระในทันที และในสายของวันนั้น พวกเขาตั้งใจเดินทางกลับ และก็ไม่ลืมที่จะแวะวัดท่าสุง เพื่อกราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และทำบุญสังฆทานอุทิศกุศลให้ผีพวกนั้น จากประสบการณ์การเดินป่าของบรรดาขาลุย รักในธรรมชาติ อย่างพี่โย่ง และพรรคพวก คงจะหลอนกันไปอีกนาน กับการเลือกเข้าป่า หรือการเดินตามไพร ที่สัมผัสธรรมชาติ ด้วยเพราะกลัวอาถรรพ์ ของผีป่าผีขโมด ที่เขานั้น ไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะได้เจอ ในทริปเดินป่าครั้งนี้นั่นเอง